ยิ้มของเธอที่แค่นไว้ ของฉันไม่ต้องไปหาอะไรมาเติมเต็มมันหัวใจฉันก็ดีแล้วยิ้มของเธอคือโลกทั้งใบ ของฉันแค่เรามีกันแค่เธอกับฉันโอ้มันคือดีที่สุดแล้วขอให้เธอมีกันอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน เวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ฉันได้มีกันอยู่ตรงเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ได้อยู่กับเธอตรงนี้ก็ พอ
เธอเป็นคนคนนั้นคนที่ใช่ คนที่ฉันเฝ้ารอมานาน อยากบอกเธอว่าเธอใช่ตั้งแต่แรกเจอ อยากให้เธอรับรู้ ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ก็มันดีต่อใจแค่ได้มีเธอตรง
ขอให้เธอมีกันอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน ขอเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ฉันได้มีกันอยู่ตรงเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ได้อยู่กับเธอตรงนี้ก็ พอ เวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ฉันได้มีกันอยู่ตรงเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ได้อยู่กับเธอตรงนี้ก็ พอ เวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ได้อยู่กับเธอตรงนี้ก็ พอ ได้อยู่กับเธอตรงนี้ก็ พอ
เสียงดังไม่แพ้กับแส้เส้นใหญ่เลยนะคะในช่วงนี้สังเกตที่มือของคาวบอยวิมลนะคะ วันนี้เขาจะมาโชว์การสะบัดแส้เรามาดูกันนะว่าแส้จะสามารถตัดดอกไม้ขาดหรือเปล่า นะอ่ะพร้อมไหมคะ พร้อมขอแม่นนะคะเพราะว่าสั้นมากนะพร้อมเรียบร้อยเริ่มค่ะ เป็ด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  แป๊บนึงค่ะคาวบอยดอกไม้สั้นเกินไป เอาเราล้อเล่นนะคะไม่ได้เอาจริงนะคะนี่มีให้เปลี่ยนนะ เสียงเบาเลย ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะดอกสุดท้ายไม่มีแต่ของจริงเลยเริ่มค่ะ ไม่ค่ะ
ของเธอที่แค่น้ำไว้ ของฉันไม่ต้องไปหาอะไรมาเติมเต็มมันหัวใจฉันก็ดีแล้วยิ้มของเธอคือโลกทั้งใบ ของฉันแค่เรามีกันแค่เธอกับฉันโอ้มันคือดีที่สุดแล้วขอให้เธอมีกันอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน เพราะเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ฉันได้มีกันอยู่ตรงเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ได้อยู่กับเธอตรงนี้ก็ พอ